เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นวันแม่แห่งชาติพอดิบพอดีเลยแหละครับ เราก็เลยจะเห็นภาพบรรยากาศที่สนาม เอส ซี จี Stadium ที่คุณลูกพาคุณแม่เข้ามาชมเกมการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับทีมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์นะครับ แพ้ตกรอบเลยนะครับ บรรยากาศ ครอบครัวก็เลยจะมีให้เห็นกันเยอะเลยทีเดียวละครับ เมื่อเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ลีโอ แกรนด์สปอร์ต เอ ไอ เอ
ก็ถือว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ คุณลูกๆอาจจะพาคุณแม่แล้วก็ครอบครัวไปรับประทานอาหารตามร้านอาหารต่างๆนะครับ ส่วนช่วงเย็นก็จูงมือคุณแม่ เอ๊ะ หรือคุณแม่จูงมือคุณลูกเข้าสู่ภายในสนาม เอส ซี จี Stadium เพื่อมาชมฟุตบอลกันครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้กีกี้กับเรนนี่เนี่ยฮอตจริงๆเลยนะครับ หลังจากที่โชว์สเต็ปเทพเต้นบีบอยให้กับแฟนกิเลนผยองของเราได้ชมมาแล้วหลายต่อหลายเกมนะครับ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมเนื่องในวันแม่สักหน่อยนะครับสำหรับสองมาสคอตที่น่ารักของสโมสรกิเลนผยองของเรา อย่าไปชวนพี่แกเต้นล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้บรรยากาศของเมืองไทยค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ แค่ลำพังเดินไปเดินมากิกี้กับเรนนี่เนี่ยเล่นเอาลมจะจับแล้วล่ะครับคุณผู้ชม คู่นี้ทำการแข่งขันกันช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราอาจจะบางตาลงมาบ้าง ก็พอเข้าใจได้ล่ะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันของครอบครัว หลายต่อหลายคนอาจจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นในวันนี้ และที่สำคัญเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์ด้วยล่ะครับ แต่เราก็จะเห็นนะครับว่า คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยเข้าสนามมาหลายคู่เลยล่ะครับ นี่ฮะคุณแม่ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็น้องใหม่นะครับเข้ามาให้กำลังใจสโมสรกิเลนผยองของเรารวมไปถึงพี่ชายพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาด้วยล่ะครับ นี่ครับพี่น้อยตากล้องเมืองทองทีวีของเราพยายามที่จะไปแชะภาพเก็บรูปของแฟนคลับกิเลนผยองให้ได้ทุกอิริยาบถนะครับ นี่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 มาทางครอบครัวเลยล่ะครับพาคุณแม่เข้ามาชมเกมแข่งขันที่ เอส ซี จี Stadium ด้วยน่ารักจริงๆครับ นี่ก็มาทั้งครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์กิเลนผยองที่น่ารักของเราทุกคนด้วยนะครับ ที่ยังคงสนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเรา และก็เข้ามาให้กำลังใจถึงประมาณสัก หกพัน คนได้เมื่อเกมแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ สโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบที่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาชนะทีมราชนาวีมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ ก็ถือว่าหลุดเข้ามาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ละทีมก็เริ่มจะเป็นทีมในไทยพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะครับ ยิ่งที่สำคัญถ้าเกิดผ่านเข้าไปในรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ ก็เรียกว่าเจอเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลยแหละครับ แต่อย่างไรแล้วก็ต้องเอาเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่ผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาดรากันและทีมงานนะครับ ก็ได้มีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นนะครับ มีการพักมาริโอยูรอฟสกี้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เอาไว้สำหรับเกมที่จะบุกไปเยือนการท่าเรือนะครับ เนื่องจากว่าสารัชอยู่เย็นจะติดโทษแบนในเกมนั้นพอดิบพอดี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพักมิดฟิลด์เอาไว้เพื่อมีความสดในการเจอกับการท่าเรือครับ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับ ผู้รักษาประตูเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ สองเซนเตอร์ยังเป็นคู่เดิมนะครับ นาโออากิ อาโอยามะ ยืนคู่กับคิมดองจิน แบ็กซ้าย แบ็กขวา เช่นเคยนะครับ สุริยาสิงห์มุ้ย แล้วก็สุพรปิณกาตาโพ มิดฟิลด์ที่คุมเกมแดนกลาง สารัชอยู่เย็นกับตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับ แล้วก็ดึงธีรศิลป์แดงดาลงมาเล่นหน้าต่ำครับ ส่วนสามประสานในแนวรุกนั้นประกอบไปด้วยกัสเดชเวทยาวงศ์ ชนนันท์ป้อมบุปผาและเกลตันซินวาครับ มาดูเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ โอกาสลุ้นแรกเป็นของกสิเดชเวทยาวงศ์ครับ พักอกหนึ่งจังหวะก่อนจะดีดที่ซ้ายแม่บอลมันไม่ตรงกรอบ ช่วงนี้เจ้าตัวได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องก็เรียกความมั่นใจและเค้นฟอร์มของกสิเดชได้เพิ่มมากขึ้นเลยละครับ แม่ชนานันท์ป้อมบุปผาไม่มีใครประกบนะครับ ลองส่องไกลด้วยขวาเต็มๆ บอลยังหลุดกรอบไป นี่เป็นโอกาสลุ้นของทีมโอสถสภาบ้างนะครับ เลนโดนะครับ ตีเข่าใส่กวินสัจจานันท์ผู้ตัดสิน ก็เลยให้ใบเหลืองเลนโดไปนะครับ เนื่องจากว่าไปประทะผู้รักษาประตู ฟรีคิกระยะหวังผลของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เคลตันซินวาแม่ได้ลุ้นครับ จังหวะยิงไกลของเคลตัน ยิงหนักๆแบบนี้แหละครับ สไตล์เคลตันซินวา ลูกยกของดัสกรทองเหลาจะให้สารัชอยู่เย็นฉัตรชัยบุตรพรหมอ่านเกมได้ดีครับ ออกมาตัดบอลเอาไว้ได้ ชนะนันท์เหลียงหลบผู้เล่นโอสถสภา นี่ถือว่าเป็นการเจอทีมเก่าเหมือนกันนะครับ สำหรับชนะนันท์ป้อมบุปผา อ้าวเลี้ยงไม่ผ่านแต่ว่ากลายเป็นดีครับ เคลตันซินวายิงดิดดีดไซก้อยด้วยขวา บอลไปเสียบเสาไกลให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำโอสถสภาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับ ชนะนันท์แหวกไม่ผ่านนะครับแต่กลายเป็นดีเกรตันช่วงนี้คมมากๆเลยล่ะครับยิงติดต่อกันมาสี่นัดแล้วนะครับเนี่ยรวมทุกถ้วยนะครับ ยิงเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วจังหวะนี้ยิงยากนะครับยิงไซก้อยให้มันอ้อมหนีมือฉัตรชัยบุตรพรหมก็ถือเป็นการยิงทีมเก่าด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเคลตันซินวา เคยอยู่โอสถสภาอยู่สองปีด้วยกันนะครับ มาดูโอสถสภาบ้างครับโอ้โหอดิศักดิ์กานูยิงไกลก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ผู้ตัดสินในวันนี้ก็คืออาจารย์ภูมิรินทร์คำรื่นนะครับ ที่ได้รับการพูดถึงมากมายเลยล่ะครับสำหรับผู้ตัดสินดาวรุ่งคนนี้ว่ามีความแม่นยำแล้วก็เด็ดขาด แหมก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินที่น่าจับตามองของวงการผู้ตัดสินไทยเลยนะครับ เป่าคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ เอส ซี จี Muangthong United มาที่เสมอกันสองประตูต่อสองนั่นแหละครับ ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับแม่สารัชอยู่เย็นเกือบจะใส่สกอร์เป็น สองศูนย์ ให้กับ เอส ซี จี Muangthong United แต่ว่ายิงออกไปนะครับ จบครึ่งเวลาแรกครับเป็นเกลียมหยองนำพลังเอ็มอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูกันครึ่งเวลาหลังครับสุพรบินากาตาโพเติมขึ้นมาแล้วบอลทะลักไปถึงชนนันท์ป้อมบุปผายังยิงทีมเก่าไม่ได้นะครับกดด้วยขวาไปเข้ามือฉัตรชัยบุตรพรหมถือสินแดงดาพักอกและดีดด้วยขวาทันทีบอลยังหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ แต่สกอร์ทองเหลาลองส่องไกลดูบ้างแหม่ แนวรับของทีมโอสถสภาเนี่ยรับแน่นนะครับต้องลองส่องไกลครับจากกัปตันโก้ดัสกรทองเหลากะสิเดชครับให้กับสารัต สารัตคืนให้กสิเดชพยายามจะจ่ายเข้ากลางมาโอ้โหชนะนันท์เตรียมตัววอลเล่อยู่แล้วล่ะครับยังดีที่แนวรับโอสถสกัดออกหลังไปได้นานๆจะสวนกลับทีนะครับสำหรับโอสถสภาแต่ว่าลูกยิงเสาแรกแบบนี้ กวินรับไว้ได้สบายครับ นี่น่าจะเป็นจังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดของทีมโอสถสภานะครับจากแอนเดอร์สันนะครับ อุ้ยลูกโฉบมะโมงของชนนันท์ป้อมบุปผาแม่นึกว่าจะ สองศูนย์ ไปแล้วถากเสาไปนิดเดียวครับ อ่ะมาดูโอกาสลุ้นของโอสถสภาบ้างครับอดิศักดิ์การนูยิงแต่มันติดไซก้อยลูกมันเลยหนีกรอบประตูไป แม่ เยพยองเนี่ยมีโอกาสได้ สองศูนย์ หลายต่อหลายครั้งนะครับรวมไปถึงจังหวะนี้ครับสารัชอยู่เย็นกดได้ซ้ายแม่บังคับให้มันเข้ามุมมากเกินไปนะครับบอลมันเลยหลุดกรอบ สารัชใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจ่ายบอลให้กับเกรตันซินวาที่สวยไม่ล้ำหน้าดวลเดียวกับฉัตรชัยบุตรพรหมแม่ก็เพราะผู้รักษาประตูเป็นฉัตรชัยนี่แหละครับทำให้แนวรุกของทีมกิเลนผยองของเราค่อนข้างที่จะเกร็งครับ อีกครั้งหนึ่งของชนันป้อมบุปผานะครับเพราะว่าเจ้าตัวออกมาปิดมุมได้เร็วครับทำให้การยิงแต่ละครั้งของศูนย์หน้ายิงยากครับ ชนะนันท์ก็ยังยิงทีมเก่าไม่ได้นะครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงมาช่วยในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โห เคลตันซินวาเนี่ยเก่งคอรอโมงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฉัตรชัยยังตัดบอลจังหวะเปิดได้สวยครับแล้วก็เคลตันซินวาครับ ยิงด้วยซ้ายก็ยังไปเข้ามือฉัตรชัยบุตรพรหมโอ้ตัดมาเนี่ยมีแต่แนวรุกของทีมกิเลนผยองเลยล่ะครับโอกาสท้ายๆแล้วครับธีรศิลป์ยิงไปฉัตรชัยเซฟได้ซ้ำอีกครั้งจากเคลตันซินวาฉัตรชัยก็ยังคงโชว์ super save บล็อกลูกยิงของเคลตันซินวาเอาไว้ได้ แม่ โอ้โหนี่ใกล้เคียงมากๆเลยละครับโอกาสโหม่งของเจฟเฟอร์สันนะครับแต่ไม่ตรงกรอบทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับเป็นกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United เอาชนะโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพตามลุ้นตามเชียร์กันต่อยาวๆครับ